ทั้งหมด 21 สาขานะครับ 02 662 6555 จากเคมอเตอร์ครับ
ยกที่3นะครับคู่เอกของรายการในสัปดาห์นี้ครับเปิดศักราชปีเสือทอง ขยับเข้าไปครับลากแข้งซ้ายไปขวาหลุดนะครับเจอซ้ายครับแบบลงโทษเบาๆ
มานะครับ ตักศิลาครับ ยังต่อยในเกมรับแข้งขวายาวครับเนี่ยครับได้ระยะ วงในสะพายแร่ง คนละข้างนะครับพยายามจะพลิกออกมาตักศิลาครึ่งทางยก3ครับตามต่อน่าสนใจเลยครับนี่เลยครับ
อ้าวซ้ายนะครับแดงธงสยามโอ้หมัดซ้ายไปโดนหน้าแหงนไปแล้ว ตักศิลา
นะครับถีบแบบนี้ครับเนี่ยครับแข้งซ้าย ตักศิลาหมัด 1-2 เกาะใน วงในนี่ต้องบอกว่าไม่ใช่อาชีพของทั้งคู่เลยครับ
ทุกดอกทุกเม็ดเอาขวาโอ้โหเตะซ้ายไป
ยังได้ยังโดนอยู่นะครับโอ้โหขวามาซ้ายคืนครับ ช็อตเมื่อสักครู่นี้ได้น้ำหนักเลยครับ
อาจจะไม่ดูเดือดเลือดพล่านเหมือนกับ3คู่ที่ผ่านมาครับแต่ว่าเนี่ยครับ คู่นี้เต็มไปด้วยความคลาสสิกเลยครับชิงไหวชิงพริบ ชิงเหลี่ยมครับโอ้โหดันออกไปครับทางด้านของธงสยาม
โอ้โหต่อยกันเสียวไส้แต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับธงสยามแดงน้ำเงินตักศิลา โอ้โหอย่างไรเนี่ยเอ้ากรรมการ พงศักดิ์เอ้า
เนี่ยก็นิ่งดีเหลือเกินครับธงสยาม
ดูกันสเต็ปต่อสเต็ปเลยครับอ่ะ เดินต่อครับตักศิลาหมดยกชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันต่อ ฝึกในการถีบครับตามต่อครับยกที่4ไฮไลท์ชี้ชะตาแล้วครับ คู่เอกคู่ไฮไลท์ของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับ
อ้าวโอ้โหต่อยกันไฟแลบเลยอ่ะธงสยามแดงนะครับน้ำเงินตักศิลา โอ้โหไม่รู้ว่าพลิกนิดเดียวเสียหลักนิดเดียวเรียบร้อยเลย
ตีเสาซ้ายนะครับตักศิลาครับ พยายามจะชิงเหลี่ยมอยู่บนครับ ลูกนี้เด้งตีซ้ายได้ครับตักศิลากรรมการพง
10 ปีเท่านั้นแหละครับ ต้องบอกว่าขึ้นชั้นเร็วมากครับขึ้นมาเป็นคู่เอกเป็นมวยแถวหน้าวงการมวยเมืองไทยครับต่อยระดับคู่เอกคู่รองกันมาอ้าวตักศิลาจะบิดเขาเราล้มเองครับ
จังหวะไม่ดีฮะ เอาละครับพยายามเดินเข้าไปแก้ตัวครับเจอซ้ายครับ เกี่ยวร่างมาติดเชือกแล้วก็โหนครับ คิดได้ทันโอ้ ลูกนี้ยัดเข่าซ้ายครับ โชคดีครับไม่โดนศีรษะครับ ไปต่อครับตักศิลา
น่าสนใจครับเอาละครับทำได้ดีครับช็อตที่ผ่านมาตักศิลาวงในนะครับสะพายแรกนะครับใช้คางดันครับ คางดันไว้ที่หัวไหล่นะครับทั้งคู่เลยครับกรรมการแยกออกมา
วัดไปเลยนะครับเอาเตะแคบๆมาเอารัดแล้วรัดเอาไม่ยอมโอ้แทงไปอีกทีนึง
เอาตั้งขาเอาไว้ครับตั้งขาดันเข้าเชือกครับเข่าซ้ายของตักศิลาครับ ต่างคนต่างมั่นอกมั่นใจนะครับกองเชียร์นี่ชูไม้ชูมือครับ
ได้เข้าเข็มแล้วนะครับเอาละครับ ไฮไลท์ชี้ชะตายกนี้แม่เนี่ยครับตักศิลาแม่ไปเสียท่าครับโอ้โหเข้าผิดจังหวะนิดเดียวเอียงแล้วโดนลงโทษเลยครับ
โอ้หลวมเหลือเกินนะครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับถือว่าเสียหายแต่ว่าก็ยังมีเวลาเยอะครับไม่ต้องห่วงครับก็โดนซ้ายอีกแล้วครับซ้ายราคาเด้งตีเข่าขวาครับตักศิลาครับ ในพยายามจะตีเข่าครับเข่าขวาครับธงสยามตีซ้าย
เอาโอ้โห นี่เลยครับไม่กลัวแล้วอ่ะ นะธงสยาม ซ้ายนะครับตักศิลาอ้าวขวาน้ำเงินซ้ายแทงอ้าวล็อกจัดเอาเด้งไหมเด้งไหมตีไปทีนึง
เนี่ยครับ คิดช้าทำช้าแล้วครับตักศิลาในช่วงท้ายๆโดนแข้งซ้ายอีกแล้วครับพยายามจะสอวัดสวนด้วยศอกเนี่ยครับอ้าวฮึดขึ้นมา แต่ว่าหมดยกก่อนครับชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันต่อยกสุดท้ายครับ
นี้นะครับที่สนามมวยชั่วคราวใกล้ตลาดท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมวย13คู่ดูฟรีครับ งานขึ้นบ้านใหม่นะครับเจมดท่าข้ามครับเรียนเชิญครับ บนเวทีครับยกที่5ยกสุดท้ายครับ สถานการณ์ตอนนี้เชื่อว่า4ยกผ่านไป ก็เริ่มจะมองเห็นอะไรรำไรรำไรแล้วนะครับขยับเข้าไปครับโดนซ้ายของธงสยามครับหมัดขวาไม่โดน ตั้งขาพยายามจะสับศอกครับแต่ว่าลูกนี้นี่กลายเป็นแม่ไม้ประเทืองไปเลยครับมันหลุดไปแล้วครับ
แม่เสียหายไปเลยนะครับ สัปดาห์หน้านะครับวันเสาร์นะครับอตก3จะเริ่มเวลาประมาณ 14:30 น.นะครับมียอดขุนทัพกับยอดภูผาแล้วก็ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์กับหยกมรกตนะครับโจเซฟต่อยกับเพชรทรงพลแล้วก็สายลับจิ๋วกับเพชรอันดานะครับ
นัดปฐมฤกษ์นะครับ จิตเมืองนนท์ซูเปอร์ไฟในวันเสาร์ที่ 8 นะครับเวลาบ่าย 2:45 ครับ ที่อตก 3 แห่งเนี้ยครับ แล้วก็ผลการแข่งขันนะครับคู่ที่ผ่านมาเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตชนะก้องพิภพทรงพล KNC นะครับ หรือว่าสิทธิพนมทองครับทูมอโร่อีลิทกรุ๊ปอะคาเดมี่ แพ้คะแนน
และที่สำคัญอย่างที่เรียนไปครับว่าเรื่องของสภาพร่างกายครับ หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับและนี่คือภาพที่สวยงามที่สุดแล้วครับ มีสัมมาคารวะมีอาวุโสอ่อนอาวุ
นาจันแล้วก็คะแนนสุดท้ายที่กรรมการจัดชัยสอนทานะครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ครับ ดาวโรจน์วัย 20 ปีนะครับจากเขตทวีวัฒนาเป็นฝ่ายชนะคะแนนย้ำแค้นตักศิลาไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับแล้วก็รับรางวัลพิเศษนะครับจากยาผงยาแผ่นยาน้ำบำรุงร่างกายตราเสือ11ตัวโดยในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานานครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับพบกับอาสมิงขาวด้านบนเวทีครับ